สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ชาแนลนะพี่น้อง ขอโทษขออภัยไม่ได้ถือมือยกไหว้ดีๆฮะ ถือถ้วยโฟมได้กินพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็เป็นมื้อไลฟ์สดกลุ่มปิดรอบที่ 47 นะคะ กำลังเฮาอาจารย์นักดนตรี สวัสดีอาจารย์ตอดด้วยนะคะ เนี่ยพี่น้อง
สวัสดีครับ
กินข้าวแล้วบ่คะอาจารย์
กินแล้วจ้า
กินแล้วนะคะ ทีมงานตากล้องไอ้พี่จุนพี่บ่าวภูไทยก็มาแล้วนะคะพี่น้อง แต่มื้อนี้ฝนตกรินนะคะ กำลังสิเซาแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็ยังรินอยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็ตอนนี้นุ่นจะพามาดูทีมงานก่อกำแพงสร้าง ทีมสร้างภายในกำแพงนะพี่น้อง ตอนนี้ถึงไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะคะ แล้วก็ถ่ายบรรยากาศรอบงานให้ดูว่าไลฟ์สดกลุ่มปิดเราวันนี้ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเคจ้า นี่ตอนนี้ถึงเพิ่นลงเสาได้พี่น้อง เพิ่นลงเสาแล้วก็ลงปูนแล้วนะคะ เพิ่นใส่รถนะคะ ใส่รถเก๋ง ที่ลงไหนพี่น้อง
เพิ่นนุ่มนวลนะ
ใจนิ่งนะ
ลงเลยพี่น้อง ลงเสาลงหยังแล้วนะคะ อันนี้เพิ่นถมปูนใส่ปูนเลยที่พี่น้อง คาดว่าอีกไม่นานก็คงน่าจะเสร็จนะคะ เพิ่นสิเทไปสุดพุ่นล่ะพี่น้อง ที่เพิ่นลงเสาไว้นะคะ เพิ่นเทจากทางพุ่น ทางลึกๆ มาทางขาหนทางนะคะ นี่ ฝนจะรินพี่น้อง ฝนจะตกรินนะคะ ทีมงาน อ้าว เจอใครอ่ะ นี่ทำไมหมุน เจอพี่นุช เจอพี่นุชทำไมต้องหมุนตัวด้วย ย่านท่วงมาว่าเอาน้ำปั่นดูวะนี่ น้ำอ้อยนี่ กินข้าวหรือยัง
มาให้แม่แอน
มาเอาให้แม่แอน ไหนแม่แอนลงมาหรือยัง
ไม่
ยังไม่ลงมา คิวเยอะมากเลยนะ พี่นุชก็ต่อเมื่อกี้เนี่ย ก่อนน้ำอ้อยมาแป๊บหนึ่ง อันนี้นะบอสเลี้ยงทีมงาน เพิ่นเลี้ยงทีมงาน 150 แก้วทุกอาทิตย์นะคะ ทุกรอบนะคะ อันนี้พี่ปูนะคะ แม่ค้าเฮา แม่ค้าใจดีนะคะ คันเหมือนปกติเพิ่นจะเฮ็ดให้กินขายอาหารตามสั่งสิ ทีมงานก็สั่งนำเพิ่นนะคะ แล้วก็น้ำมีบริการส่งด้วยนะคะ
อาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ใจดี ตักน้ำซอยแม่ค้าดีดีค่ะ
โอ้ โอ้ยว่านั่น
งมๆ เศร้า
โอ้ย นึกว่าผู้ใดมา
แต่ละแก้ว
นึกว่าผู้ใดมาตักซอยแท้ๆ อาจารย์ตอดนะคะ
ค่ะ เพิ่นใจดี
อันนี้พี่จุน โอเค หนูสั่งกี่แก้ว
แต่ละแก้วนี่
แก้วเดียว
สั่งแก้วเดียว เอาไม่กินเหรอ น้ำอ้อยไม่กินเหรอ
หนูกินข้าวแล้ว
โอเคจ้า เดี๋ยวจะได้ เดี๋ยวนุ่นยางมาเอาเด้อจ้า มีอาจารย์บิว สวัสดีอาจารย์บิวด้วยนะ เรารอขึ้นได้พี่น้อง เรารอขึ้นเด้อ คาดว่ามื้อนี้น่าสิเล่นได้อยู่ดอกเนาะ คันตกตกซ้ำนี่ได้อยู่
พุ้นล่ะ กะสิเลื่อนเวลาได้จักหน่อย เพราะว่าต้องเคลียร์หลังคาหยัง
แม่นจ้า เดี๋ยวหนูสิปักตะไคร้ให้ก็บ่ตกแล้ว เอาจานไปคือหัว อิ๊ว เลิศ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 นะคะ โอเค เดี๋ยวหนูสิพาไปกินข้าวกันนะคะ พี่น้องมาหาทางพี่บัดพันกินตำยายเพิ่ง ตอนมุงเบิดแล้ว ตอนน้ำเหลือมาเด้อพี่หมีเอ้ย ตำยายเพิ่ง
เผ็ดจนตาสวด จนหลีเพิง
หลีเพิง จนหลีเพิง สมชื่อตำบักหุ่งนะ
น้องการยังมากินน้ำพี่น้อง
อร่อยมาก
ล่าสุดเรากินโดนัทนักดนตรีแล้วของแฟนว่าซั่น
แฟนของ
แฟนคนใด
นักดนตรีซื้อมาก็ขอบแฟนของน้องการ เพราะน้องการเป็นแฟนนักดนตรีทุกคน
นึกว่าผู้เดียว นึกว่าอาจารย์บิวผู้เดียว
อันนั้นเป็นผัวใหญ่ที่สุดในโลก
ไม่ได้
แล้วก็
ตีกันเลยนะ ก็ยายบิว
ตี้ ตีกันหมดเลยนะ ทำไมจะไม่ได้
นี่ค่ะเพิ่นอุ้มพร้อมบ่แม่นบ่
ผู้หนึ่งแย่ตา
บิวตี้ เขาว่าอุ้มยังจะไหนก่อน ผู้บ่าวอุ้มมันการแหม บ่าวบิวบ่
เมาแบบเปื่อยแล้วก็อุ้มน้องการ
ขนตาบ่เลย
อันนี้
บ่ได้
เออ ขนตา
ให้ไผ
พี่ยุทธ
พี่ยุทธ
พี่ยุทธซื้อให้ใครล่ะ ใครขอล่ะเมื่อวาน
ซื้อให้ใคร
ซื้อให้น้อง
ใครขอเมื่อวานล่ะในไลฟ์สดน่ะ
ขอซื้อให้น้องตัวเล็ก ขึ้นมา
ซื้อให้น้องตัวเล็กแล้วก็ให้น้องการด้วย
ไม่ใช่นะ ตัวเล็กบอกว่าให้ซื้อเป็นแบบกล่องนะให้ครบทุกคน เพราะว่าเพื่อนตัวเล็กเยอะ
แบบยาวๆ ฟุ้งๆ บอก
ขอแบบฟุ้งๆ แบบหกมิติ
อันนี้ของน้องการสองอัน บิวตี้ตัวเล็กแล้วก็เอิญจบ
ครบพอดีเลย
น้องการได้สองอัน
น้องการจะเอาสองอันเหรอ
วันนี้แต่งโทนหน้ามาแบบไหนคะ
แบบนกเหยี่ยวตาเหยี่ยว
คือสันในสัตว์สิบผ้าแหม่
เหี่ยวที่แปลว่ามันยาว
อ๋อ อีแนทบ่ เออ อีแนทใส่บ่คือบ่
บ่คือ
เอาเถอะ
คือเด้อ
บ่คือ เจ้าบ่มีนม
โอ๊ย
วิแรงนะ
อิหยังนี่
เยอะ
บึ้มนะ
เบิ่งได้เลยจนปูด
ออกจากมาเฮ้ย
กูโมโหแล้ว
เปิดให้กันเบิ่งเอา ผู้ใดใหญ่ไปหน่อยเนาะ
เออ มา
เออ
กันเลยเนาะ
เอาบ่ล่ะ นี่พูดแท้เก่ง โอ้ย
เปิดให้กันเลยเนาะ บ่ต่างกันเลยนี่ สามคนนี่ สี่คนนี่
โมโหว่าฉันบอลมาว่าฉันนมหน่อยบ่ไหลนะทุกคน
เปิดให้กันด้วยกัน
นมใหญ่อยู่แต่ฝากคุณหมอไว้
ตอนนี้เลย
เออ นมใหญ่อยู่
เธอ
หัวบ่ใหญ่
มาสลับกัน ฉันกินน้ำบูฮาวาย เธอกินน้ำบักแอปเปิ้ล
มาขออันนี้
โอนเงินมาตอนนี้เลย
ไม่ขอ
จะไปทำ
ถ้าอยากให้น้องกันลงนี่เอาลงมา
ของขาย ของซื้อของขาย
เอา
เอาลิ้นแต่
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เอาน้องให้หน่อยนะคะ
โอ้
เอิญจับเราไว้สิสาดตำบักหุ่ง
เว้ย
โอ้ ผิดที่แล้วนี่ ไฟดับนี่
จะมาหาอยู่ลงมาจะเป็นคนอีกอยู่
ทีมงานตอนนี้เขากำลังกินข้าวนะคะพี่น้อง ก่อนงานเริ่มนะคะ โอ้ย เป็ด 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 เอาไปลาบนั่น
โอ้ย จังได้ว่าเป็ดโตจริงลอยมาสักตกใจ
ทอดใบบักมีโลดเด้อ
เออ เลิศ ใบมะกรูดนำ แล้วก็
<laughs> เมื่อกินโดนเนี่ยสูลาบเป็ด
ยาย อันเจ้าต้องไปจอบเมืองไก่เฮียนยายบิวตี้ เพราะว่ามีไก่เคีย
เดี๋ยวเด้อ ให้
เมนูมื้อแลง
แซ่บเด้อ
อยู่นี่ นี่ นี่ เขาได้ยินหมดแล้วนี่
ไก่ข้างบ้านแซ่บ บักม่วงข้างบ้านก็แซ่บ
เอาผู้บ่าวเกาหลีทางไหน โอปป้าทางไหนมานั่งข้างๆ
อย่าว่าเถ่าสิค่ะ
เกาหลีบอก
ว้าย
หันมานะ ขอบคุณพี่ยุทธนะคะ ต่อไปคงจะเป็นรองเท้านะคะ ว่ารองเท้าไม่มีใส่แล้วค่ะ
ส้นสูงอยู่บ่
ไม่ค่ะ เอาผ้าใบก็พอแล้วว่าใส่ซ้อมเต้น
ส้นสูง 10 นิ้ว
นี่ ตอแหลยืนหนึ่งกับเมียข่อยนี่แหละ ผู้บ่าวโอปป้าจากแดนพรสวรรค์
แดนเริ่มค่ะ
ลืมทางไม่เฮียนล่ะ
ผู้บ่าวเพิ่นย้อม เพิ่นเปลี่ยนสีผมเด้
พี่กันน้ำเมียมาได้จำได้
<laughs> จำได้ จำได้ตอนพี่กับเมียบ่
ได้กับบ่เมื่อ
เอา 6 โมงเลย
ได้ไปได้กับบ่เมื่อ
หอยเมื่อให้แม่บ้านข่อยก็อยู่นี่
นี่บ้านโอปป้า โอปป้า
เสื้อบ่ย่ามผิดกันไล่ข่อยหนี นี่แม่เฮียนกูแล้ววะ
มา
บ้านกูใส่เฮียนเขาอยู่ตัวนี้ก็เลยว่า
แค่เห็นมันโฟดอยู่โดนตอนน่ะ อุ้มปะ
ย่านะ
ป้าก็แล้วเด็กๆก็เลยไปเตรียมสถานที่หม่องอยู่นะคะพี่น้อง โอเค โอ้ย โอเค พี่น้อง พากินข้าวแล้วๆนะคะ ทีมงานเฮา
เครื่องเผ็ดเครื่องแซ่บ
กินแล้วก็ต้องเมียนำนะจ๊ะตี
บ่เมียนบ่ได้เด้
เออ พ่อรักษาความสะอาดช่วยบอสด้วยนะคะ อันนี้แก้วน้ำเฮา ฟ้ากินผู้ละแก้วนี่
ไอ้นุ่นกินผู้เดียวสามแก้ว
บ้า นุชซี่กินผู้เดียวหนึ่งแก้ว
เละแก้วนี่
แก้วสองแก้ว กินนุชซี่กินสองแก้วนะคะ
แอบดูดของพี่เล็กพร้อม
บ่แม่น นางกินของเอื้อย นางหลงแก้ว นางเอื้อยก็เลยดูดของนาง แล้วๆนะพี่น้อง พากันกินข้าวแล้วๆ ต้องน้องอุ้มกับบิวตี้นี่พากันไปหาหม่องสถานที่ปูสาดว่าซั่น ทีมงานเฮาก็สิเมี้ยนถ้วยเมี้ยนจานนะคะ เพื่อไปเตรียมความพร้อมด้านหน้าเวทีนะคะ เตรียมชุดเตรียมหยังของน้องๆนะคะ ส่วนนุชซี่ก็เตรียมตัวแอดมินนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปให้บอสมื้อแลงนี่นะคะ นุชก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราคืนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกความเมตตานะคะ โอเคค่ะพี่น้อง วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย